ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับ light novel เล่มที่ 20 ขณะที่ริมุรุสนทนาอยู่กับลูเมนัส ริมุรุก็ได้รับข่าวสารที่ไม่ดี ข่าวนี้มาจากเครือข่ายจิตสื่อสารฉุกเฉินมาจากลามาเลส ลามาเลสได้กล่าวว่า เฮ้ริมุรุเรากำลังมีปัญหา พอได้ยินแบบนั้นริมุรุก็พูดว่า เธอรู้ไหม เธอก็มักจะพูดถึงเรื่องที่น่าหนักใจ แต่ตอนนี้ฉันเองก็เจออะไรมากมายเหมือนกัน ริมุรุพยายามปล่อยมันไปอย่างแผ่วเบา แต่คราวนี้มันเป็นปัญหาจริงๆ ลามาเลสได้เถียงขึ้นมา ลามาเลสตะโกนขึ้นมาว่า นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาล้อเล่น รู้ไหม ฉันขาดการติดต่อกับกองกำลังของมิลิม ฉันสั่งให้ตรวจสอบทันที แต่ฉันรู้สึกแย่มากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ลามาเลสได้พูดขึ้นมาเช่นนั้น เมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว กอปตาและคนอื่นๆได้กลับมา และรายงานว่าพวกเขาสามารถเอาชนะราชาแมลงเซเลโนสได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม ปัญหาก็เกิดขึ้นหลังจากนั้น ทันใดนั้น วิดีโอติดตามสถานการณ์สงครามก็ได้หยุดทำงาน โชคดีที่เกตยังคงเชื่อมต่อกันอยู่ กอปตาและคนอื่นๆ ถูกส่งกลับไปอย่างเร่งด่วน เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ และลามาริสก็ได้ทำการติดต่อกับริมุรุทันที ลามาริสได้พูดว่า นี่ไม่ดี นั่นคือเหตุผลที่ข้าได้พูดอย่างนั้น ความโศกเศร้านี้คือความหมายของการไม่มีเวลาพักผ่อนอย่างแท้จริง ริมุรุไม่คิดว่ามิลิมจะมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ริมุรุก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการรบกวนวิดีโอ ขณะที่ริมุรุกำลังคิดหาสาเหตุว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไร ชิเอลซังก็ได้บอกกับริมุรุ
ต้องเป็นเวลซาร์แน่ ๆ
อาจารย์ชิเอลเห็นด้วยกับริมุรุถ้าเป็นเช่นนั้นริมุรุก็มั่นใจได้ โดยแทบจะไม่ต้องสงสัยอะไรเลย พอได้ข้อสรุปแบบนั้นริมุรุก็บอกกับลามาริสว่า บอกกับก๊อบตาและคนอื่นๆว่าอย่าหักโหมมากเกินไป ฉันจะกลับไปเร็วๆนี้ ริมุรุได้บอกเรื่องนั้นกับลามาริสและจบการสนทนา จากนั้นเขาเองก็ได้หันไปหาลูเมนัส ริมุรุพูดว่า ขอโทษทีมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น พอได้ยินแบบนั้นลูเมนัสก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลูเมนัสไม่ได้เข้าใจท่าทีของริมุรุและริมุรุก็เลยช่วยอธิบาย เป็นไปได้มากว่ามิลิมกับคุณเวลสาร์กำลังต่อสู้กัน ฉันจะต้องติดต่อกับกีดังนั้นฉันจะกลับไปก่อน เมื่อริมุรุได้บอกกับเธอแบบนั้น ลูเมนัสก็ได้พยักหน้าเห็นด้วย ลูเมนัสตอบว่า ตกลง เราจะพร้อมสำหรับดาคูริวที่นี่ ดังนั้นไม่ต้องกังวลถัดจากลูเมนัสชิออนก็กล่าวว่า ถูกต้อง ขอเพียงแสดงให้พวกเขาเห็นว่า เราสามารถเอาชนะยักษ์เหล่านั้นได้ด้วยตัวของเราเอง ลูเมนัสคลายความกลัวของริมุรุโดยยืนยันว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดี และแม้แต่ชิออนก็ยังยืนยันกับริมุรุว่า พวกเขาจะแก้ปัญหาใดๆด้วยตัวเอง ริมุรุไม่สามารถยอมรับคำพูดของพวกเธอได้ แต่ริมุรุก็รู้สึกว่าเขาสามารถไว้วางใจพวกเธอได้ในขณะนี้ จนกว่าเขาจะหามาตรการตอบโต้ได้ หลังจากนั้นริมุรุก็บอกกับพวกเธอว่า งั้นฉันกลับไปก่อนนะ พอริมุรุพูดจบลูมินัสก็ตอบว่า ตกลงที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง ในขณะที่ลูมินัสกล่าวแบบนั้นริมุรุได้คิดในใจว่า อ๋อ เพิ่งนึกขึ้นมาได้ ฉันควรจะบอกกับเธอเกี่ยวกับความเป็นไปได้นี้ด้วย ลูเมนัสขอแจ้งให้ทราบว่าอย่ามั่นใจมากเกินไป เกี่ยวกับระยะเวลาการพักผ่อนใน 4 วันนี้ เร็วที่สุดที่กองกำลังของดาโกริวคาดว่าจะมาถึงพื้นที่นี้คือ 4 วัน อย่างไรก็ตาม นั่นเป็นเพียงหากพวกเขายังคงรักษาความเร็วของการเดินทัพในปัจจุบันเอาไว้ อาจจะมีคนอย่างริมุรุที่สามารถขนส่งกองทัพทั้งหมดได้ ดังนั้นเขาจึงจำเป็นที่ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วย พอได้ยินคำเตือนของริมุรุ ลูมินัสก็ตอบว่า ถูกต้อง ข้าได้พิจารณาถึงความเป็นไปได้นั้นด้วย ในความเป็นจริง เจ้าเองก็สามารถทำได้ ผู้บัญชาการจะประมาทเลินเล่อที่จะคิดว่าศัตรูไม่สามารถทำในสิ่งที่เราทำได้ ริมุรุได้เห็นลูมินัสเข้าใจเขาแล้ว ในกรณีนั้นริมุรุไม่มีอะไรจะพูดอีกต่อไป ริมุรุก็สามารถช่วยพวกเขาได้ หากว่ามีความจำเป็น ดังนั้นถึงเวลาที่จะต้องจัดการกับเรื่องที่สำคัญก่อน ริมุรุก็เลยบอกเธออีกครั้ง งั้นก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะ เจ้าเองก็ด้วย ริมุรุกับลูเมนัสพยักหน้าให้กัน และชิออนก็กล่าวว่าโชคดีนะคะท่านริมุรุด้วยการสับสนของชิออนและคนอื่นๆ ริมุรุก็ได้กลับไปที่เทมเพสอีกครั้ง ทันทีที่เขากลับมา ริมุรุก็ตรงไปที่ห้องควบคุม และจากนั้นริมุรุก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เขาได้เห็น ฉากที่น่ามหัศจรรย์เช่นนี้ มันไม่ดีเลย ไม่ดีจริงๆ ในภาพที่ฉายบนหน้าจอขนาดใหญ่ ริมุรุมองเห็นมิลิมที่โกรธจัดจนเสียสติ เธอได้กลายเป็นร่างที่ร่างประหลาด และออกอาละวาด คู่ต่อสู้ของเธอคือเวลซาร์ดเธอเป็นหญิงสาวที่สวยงามที่น่าหลงใหลด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แต่เธอก็ไม่ถอยห่างจากมิลิมเลย ซึ่งกลายเป็นผู้ทำลายล้าง ในความหมายที่แท้จริงของคำนี้ พวกเขาต่อสู้กันอย่างสูสี พวกเธอทั้งคู่เป็นการกลับมาของการต่อสู้ของเหล่าทวยเทพอย่างแท้จริง และริมุรุที่มองดูก็เลยพึมพำว่า เกิดอะไรขึ้นที่นั่น ริมุรุบ่นกับตัวเอง และลามาเลก็ได้ตอบโต้โดยที่ไม่หยุดอะไร มันเป็นเรื่องที่ดีที่ก๊อปตาและคนอื่นๆถ่ายทำได้ ไม่นั่นไม่ใช่คำตอบที่ริมุรุเขาได้ขอจากลามาเลสและริมุรุก็พูดอีกว่า ฉันกำลังถามเธอว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร พอริมุรุถามอีกครั้งลามาเลสก็บอกว่าถูกต้อง อย่างที่เจ้าได้เห็นมันเลวร้ายที่สุดเลย ตอนนี้ริมุรุได้เข้าใจแล้วว่าลามาเลสไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง เป็นเบนิมารุที่ลุกขึ้นจากที่นั่งของผู้บัญชาการ ที่ดูหรูหราและเข้ามาต้อนรับริมุรุและอธิบายให้กับริมุรุได้ฟัง ขณะที่ริมุรุถอนหายใจด้วยความโมโห เบนิมารุได้กล่าวว่า เราทุกคนได้ตื่นเต้นกับการเอาชนะราชาแมลงเซรานุสได้ แต่จู่ๆเราก็ขาดการติดต่อไป ตัวข้าได้ส่งก๊อบตาที่เพิ่งกลับมาไปยังพื้นที่เพื่อสำรวจอีกครั้ง และได้รับการยืนยันแล้วว่า ท่านเวลซาร์และท่านเมลิมกำลังต่อสู้กันอยู่ เบนิมาโรได้เล่าเรื่องให้กับริมุรุได้ฟังอย่างตรงประเด็น สนามรบถูกปกคลุมอย่างสมบูรณ์ โลกที่เย็นยะเยือกด้วยน้ำแข็งสีขาวบริสุทธิ์ปราศจากร่องรอยของสิ่งมีชีวิตใดๆ ลางกาซึ่งอยู่กับก๊อบตา เขาได้พยายามที่จะรวบรวมอนุภาคของกลิ่นใดๆ โดยใช้การจัดการสายลม เพื่อช่วยให้เขาสามารถเข้าใจสถานการณ์ เมื่อเปิดออกกลิ่นทั้งหมดก็ได้หายไป กล่าวอีกในหนึ่ง แม้ว่าข้อมูลภาพจะแสดงให้เห็นว่าผู้คนกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็ง แต่ก็ปลอดภัยที่จะสันนิษฐานว่าทั้งสนามรบอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน และริมุรุก็เลยพูดอีกครั้งว่า ฉันอยากจะไปดูประติมากรรมน้ำแข็ง แต่ถึงแม้ว่าก๊อบตาจะได้รับการปกป้องจากลังกา มันก็ยากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้ ที่เขาจะเข้าไปใกล้ที่เกิดเหตุ พอริมุรุได้บอกแบบนั้น ลามาริก็ถามว่ามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ลามาริเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของก๊อบตาและลังกา เธอจึงได้ถามริมุรุขนาดทั้งสองคนยังเข้าใกล้ไม่ได้ แล้วมันจะขนาดไหนกันเนี่ยและริมุรุก็เลยพูดอีกครั้ง ใช่ วิดีโอนี้ถ่ายทำจากระยะใกล้สุดเท่าที่จะทำได้ ก๊อบตาคร่ำครวญเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ฉันได้บอกให้เขาได้กล้าหาญและทำให้ดีที่สุด ในกรณีของเบนิมาโรริมุรุคิดว่าเขาเหมือนกับปีศาจจริงๆ ไม่ใช่แค่จิตวิญญาณ แม้ว่าตอนนี้จะไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดแบบสบายๆ คาเรลาและลูกน้องของเธอยังคงอยู่ที่นั่น แต่ริมุรุไม่สามารถติดต่อกับพวกเขาได้ด้วยกระแสจิต ตัวของริมุรุควรจะเชื่อมต่อกันด้วยทางเดินแห่งจิตวิญญาณ ทุกคนในสนามรบได้ตายหรือว่ามีชีวิตอยู่ แน่นอนว่านี่เป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ริมุรุไม่อยากจะคิดเลยว่าคาเรลาและคนอื่นๆได้ตายไปแล้ว นอกจากนี้คาเลออนและเฟย์ก็อยู่ที่นั่นด้วยเช่นกัน มีสมาชิกขั้นระดับจอมมารอยู่หลายคน แต่คิดไม่ถึงเลยว่าพวกเขาทั้งหมดจะถูกกวาดล้างในช่วงเวลาสั้นๆ โดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้ หากว่ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น ผู้ริมุรุทุกคนได้ตกลงกันว่าจะถ่วงเวลาเอาไว้ก่อน และถึงกระนั้น พวกเขาอยู่ที่นี่ แม้ว่าในวิดีโอจะไม่ชัดเจน แต่ดูเหมือนว่ามิลิมจะควบคุมไม่อยู่ ดูเหมือนว่าเธอจะปลดปล่อยพลังในระดับที่ผิดปกติและต่อสู้กับเวลซาร์ครั้งใหญ่ ริมุรุสงสัยว่าเป็นเพราะสาเหตุนั้นหรือเปล่าทำให้การติดต่อไม่ได้ผล ริมุรุไม่สามารถลบภาพที่ไม่ดีออกจากความคิดของเขาได้ อย่างไรก็ตาม การจมปลักอยู่กับช่วงเวลานี้มันไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไรได้เลย ไม่น่าแปลกใจเลยที่ลามาริสจะรู้สึกหนักใจมาก แต่ริมุรุเองก็ปล่อยให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นกับเขาเช่นกัน สนามรบจะต้องวุ่นวายแน่ๆริมุรุตัดสินใจและเปลี่ยนความคิดของเขา ริมุรุได้คิดในใจว่า ในตอนนี้เราควรจะทำอย่างไร ไม่มีประโยชน์ที่จะตื่นตระหนก ในสถานการณ์เช่นนี้ ฉันควรจะคิดว่าฉันจะทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ ทำให้จิตใจของฉันสงบลงและรวบรวมความคิด ฉันควรจะคิดหามาตรการตอบโต้ทีละอย่าง และจัดการกับมันให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากนั้นริมุรุได้กล่าวว่า สมาชิกที่เหลือทั้งหมดของ10หัวกะทิของเขาวงกตจะถูกเรียกออกมากอบตาและคนอื่นๆ ควรจะกลับมาด้วย เพราะมันอันตรายเกินไป พอได้ยินริมุรุกล่าวแบบนั้น ลามาริสก็พูดว่า แต่ ลามาริสยังกล่าวไม่จบริมุรุก็ได้พูดต่อ ฉันไม่คิดว่าการต่อสู้ระหว่างมิลิมกับเวลซาร์จะจบลงง่ายๆ ในตอนนี้มีเพียงแค่ฉันกับเวเดล่าเท่านั้น ที่สามารถจัดการกับมิลิม จอมอาละวาดได้ใช่ไหม พูดตามตรงริมุรุก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะหมายความว่าถ้ามิลิมควบคุมตนเองไม่ได้จริงๆ จะมีใครหยุดเธอได้จริงหรอ ริมุรุเคยได้ยินมาว่าลามาริสได้ขอร้องคนอื่นๆเมื่อนานมาแล้ว ตอนที่เธอได้ปะทะกับกี แต่ทุกวันนี้ริมุรุก็คาดหวังอะไรจากลามาริสไม่ได้มาก อย่างไรก็ตาม ด้วยความหวังถึงความเป็นไปได้ที่ใกล้จะเป็นศูนย์นั้นริมุรุก็เลยพูดว่า เฮ้ลามาริสแค่คำถาม แต่เธอคิดว่าเธอจะสามารถทำให้มิลิมกลับมามีสติสัมปชัญญะของเธอได้อีกครั้งหรือไม่ หากว่าฉันล้างเวซัสเอาไว้ พอได้ยินคำถามของริมุรุลามาริสก็ตอบว่า เฮ้ นี่นายกำลังจะบอกให้ฉันไปตายงั้นหรอ ริมุรุเขารู้อยู่แล้ว เขาคิดว่าวิธีแก้ปัญหานี้จะเป็นไปไม่ได้ และริมุรุก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากลามาริสตั้งแต่แรกแล้ว แต่ตอนนี้ริมุรุได้รับการยืนยันแล้วด้วยสำหรับลามาริสที่กลายเป็นเด็กน้อยไปแล้ว มันก็เกินที่จะรับไหว พอลามาริสไม่มีประโยชน์อะไรริมุรุก็บ่นว่า ไม่ ฉันคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ แต่ฉันแค่ไม่คาดคิดว่าพวกเขาจะคิดแผนขับไล่มิลิมออกจากการควบคุม ริมุรุพึมพำกับตนเองเบาๆและถอนหายใจ ในขณะที่เบนิมาโลและคนอื่นๆกำลังวุ่นวายอยู่กับการรวบรวมผู้บริหาร ริมุรุเขาจะต้องคิดถึงการดำเนินการต่อไปของตนเอง พูดตามตรงริมุรุไม่เคยคาดหวังสิ่งนี้เลย การมีคนทรยศในหมู่ของสหายมันก็แทบจะแย่พอแล้ว แต่การคิดว่ามีภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่กว่ารอพวกเขาอยู่ข้างหน้า ไม่ ริมุรุทราบดีว่ามันเป็นวิธีที่ได้ผล แต่ริมุรุก็ไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะจบลงด้วยวิธีนี้ ในขณะที่ริมุรุมืดแปดด้าน ชิเอลก็กล่าวว่า
หากมิลิมควบคุมไม่ได้จริงๆ ก็มีความเป็นไปได้ที่โลกจะล่มสลาย นี่เป็นกลยุทธ์ต้องห้ามที่ไม่คำนึงถึงมิตรหรือศัตรู และหากพวกเขาเต็มใจทำสิ่งนี้โดยไม่ลังเล เราจำเป็นต้องเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่ร้ายแรงกว่านี้
ริมุรุได้ฟังคำเตือนของชิเอลเขาก็คิดในใจว่านั่นมันหมายความว่าอย่างไรน่ะ และชิเอลก็กล่าวอีกครั้ง
การปลดปล่อยมังกรอีวาราชทำลายล้างโลกเป็นสถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุด แต่เราควรระวังวิธีการอันตรายอื่นๆด้วย
กล่าวอีกในหนึ่งจะทำอะไรก็ได้ไม่มีกฎในสงคราม มันแย่ที่สุดจริงๆการนำแม่ริมที่อาละวาดกลับมาสู่ความรู้สึกของเธอนั้นเป็นความท้าทายที่ยากอยู่แล้วนับประสาอะไรกับตัวของเวลซาร์ที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมัน ริมุรุคิดว่าเขาจะขอความช่วยเหลือจากเวดาลาแต่ทันทีที่ภาพของเวลซาร์ปรากฏขึ้นบนหน้าจอมอนิเตอร์เขาก็จำอะไรบางอย่างได้และต้องการที่จะทำมันอย่างน่าสงสัยและรีบวิ่งหนีออกไปผู้ชายคนนั้นเขาไว้ใจไม่ได้จริงๆในเมื่อมันสำคัญที่สุด อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่เรื่องเกินจริงและก็อาจจะนำไปสู่การทำลายล้างของมนุษยชาติพูดตามตรงริมุรุก็รู้สึกหนักใจกับมัน แม้ว่าริมุรุจะรอดชีวิตเพียงลำพัง มันก็ไม่มีความหมายอะไร มันจะดีกว่าที่จะต่อต้านด้วยกำลังทั้งหมดของเขา ดีกว่าที่จะต้องทนกับอนาคตเช่นนี้ ถึงเวลาที่จะหยุดบ่นริมุรุได้ตัดสินใจเปลี่ยนความคิดเห็นของเขาและมาคิดอย่างจริงจังเกี่ยวกับมาตรการรับมือต่อจากนี้ ก่อนที่ผู้บริหารจะมารวมตัวกันริมุรุมีอีกหนึ่งสิ่งที่เขาจะต้องทำนั่นคือเลือกผู้ช่วยเหลือที่ทรงพลังและริมุรุก็ได้ติดต่อไปหาใครบางคน ริมุรุได้กล่าวว่าดังนั้นฉันจึงขอการสนับสนุนทันที พอได้ฟังคำพูดของริมุรุอีกฝ่ายก็ตอบว่าเข้าใจแล้วท่านริมุรุท่านกีดูเหมือนว่าจะไม่เต็มใจที่จะทำเช่นนั้นแต่ได้โปรดปล่อยให้ฉันเลนเป็นผู้เจรจาสถานการณ์ ใช่มันคือกีที่ริมุรุพยายามที่จะติดต่อไปด้วยความสัตย์จริงไม่ว่าริมุรุจะพยายามมากแค่ไหนมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะจัดการกับเวลซาร์และเมลิมพร้อมกัน ไม่มีใครสามารถชนะสงครามได้ด้วยความคิดเพียงแค่อย่างเดียว ริมุรุไม่มีเจตนาที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ที่เขาไม่สามารถเอาชนะได้และถ้าเขาไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องทำมันเช่นนั้น เขาจะไม่ลดละความพยายามใดๆเพื่อเพิ่มเติมโอกาสในการชนะของเขา ดังนั้นริมุรุจึงได้พยายามเชื่อมต่อจิตสื่อสารกับกีแต่ก็ถูกปฏิเสธ เขารู้สึกเบื่อหน่ายหลังจากที่รู้สึกถึงการต่อสู้ระหว่างเวลซาร์กับเมลิมหรือไม่ ไม่ริมุรุไม่คิดอย่างนั้น กีเข้าใจสิ่งที่จะต้องทำซึ่งแตกต่างจากตัวของเวดาลากล่าวอีกในหนึ่ง กีกำลังคิดว่ามีภัยคุกคามที่ร้ายแรงกว่านี้ ความจริงที่ว่าตัวของชิเอลและกีได้ข้อสรุปเดียวกันทำให้ริมุรุรู้สึกหดหู่ใจ ปัญหาที่มีมีแต่จะเพิ่มพูนขึ้น แม้ว่าริมุรุจะเกี่ยวข้องกับกี และเขาเองก็สามารถจัดการกับเวลซาร์ได้ แต่ไม่ลิมมันก็ถูกละทิ้งเอาไว้ให้กับริมุรุอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าจะมองเห็นทางอื่นไปสู่จุดนั้นแล้ว แต่ตัวของริมุรุก็ไม่มีแผนการที่จะคิดไปไกลกว่านั้นแล้ว ซึ่งเป็นเหตุแห่งความไม่สบายใจของริมุรุริมุรุทำได้แค่ต้องต่อสู้อย่างไรก็ตามคงจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับริมุรุที่จะจัดการกับมิลิม โดยไม่ส่งผลกระทบต่อโลกใบนี้ นับประสาอะไรกับพื้นดิน คงทำได้แค่ไม่ตาย แม้ว่าริมุรุจะตาย เขาก็สามารถกลับมาใหม่ได้ตราบใดที่เวดาลาอยู่ไกลๆ แต่ถ้าริมุรุได้พ่ายแพ้จริงๆ ภาระของกีก็จะเพิ่มขึ้น และหลังจากนั้นเขาเองก็จะออกมาจากเกม ไม่ว่ากีจะแข็งแกร่งแค่ไหน มันก็เป็นไปไม่ได้ ที่เขาจะต่อกรกับทั้งสองคนในเวลาเดียวกัน ประการแรก ตัวของดาวเคราะห์เองก็คงจะถูกทำลาย หากเขาไม่ได้จัดการกับมันให้ดี มองยังไงก็อันตราย นอกจากนี้ยังมีเฟลเว อิวาลาดและอื่นๆ แม้ว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะมิคาเอลได้ แต่มันก็เป็นปัญหามากเกินไป ถึงตอนนี้แม้ว่าริมุรุจะพยายามคิดหามาตรการตอบโต้จริงๆ เขาก็อดไม่ได้ที่จะเติมจินตนาการที่ไม่อภิรมย์ภายในใจ ขณะที่ริมุรุกำลังคิดถึงเรื่องนี้อยู่ เขาก็ได้รับการตอบรับมาจากเลน เลนได้พูดว่า ท่านริมุรุเยี่ยมไปเลย ท่านกีก็ได้ยินคำขอของฉันเช่นกัน และกีก็กล่าวกับริมุรุว่า เฮ้ริมุรุทำไมนายถึงใช้เลนของฉันเป็นลูกน้องล่ะ พอกีได้กล่าวแบบนั้นริมุรุก็เปล่งเสียงออกมาว่า เอ๋ เขาตกใจ เขาไม่ต้องบอกก็รู้ว่ากีเป็นผู้ขัดจังหวะจิตสื่อสารจากเลน ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมริมุรุกับเลนถึงได้เข้ากันได้ดีนัก แต่มันแน่นอนว่ามีเหตุผลสำหรับเรื่องนี้ริมุรุขอรับรู้ถึงพรสวรรค์ของเลน ในฐานะจิตรกร เลยเริ่มขอใช้งานส่วนตัวอยู่หลายอย่าง เลนเองก็ตอบสนองคำขอของริมุรุด้วยความยินดีอย่างยิ่ง และตอนนี้เธอก็ได้ตั้งตัวเป็นจิตรกรส่วนตัวของริมุรุแล้ว พูดให้เจาะจงมากขึ้นริมุรุเป็นผู้อุปถัมภ์ของเลน และช่วยให้พรสวรรค์ของเลนเจิดจรัสรุ่งเรือง ความสัมพันธ์ได้ลงเอยแบบนี้ได้อย่างไร มันก็เกิดขึ้นหลังจากที่การประชุมที่ประเทศของเลออน หลังจากการประชุมริมุรุก็ยังได้แสดงภาพวาดที่ถูกยึดมาจากตัวดิอาโบ และปรากฏว่าภาพวาดที่เรนทำขึ้นมานั้นมันสวยงามมาก เช่นเดียวกันกับภาพถ่าย เรนแสดงการแสดงออกที่หลากหลายในภาพวาดของเธอ เพียงแค่สยายปีกแห่งจินตนาการของเธอ โดยไม่ต้องใช้แบบจำลอง ในหมู่ภาพวาดเองถูกต้องแล้ว มันมีภาพเปลือยอยู่ด้วยเช่นกันสำหรับริมุรุเห็นได้ชัดว่าริมุรุค่อนข้างที่จะสนใจในตัวของภาพวาดเหล่านั้น จากมุมมองศิลปะแน่นอน การแสวงหาความงามไม่มีขีดจำกัด และความปรารถนาของริมุรุก็ไม่มีขอบเขต ริมุรุไม่ได้รู้สึกผิดเลย แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นทางสติปัญญาล้วนๆในฐานะคนที่ติดตามความงามริมุรุได้บังเอิญถามคำถามกับเธอว่า เลน เธอวาดภาพนูดโดยที่ไม่มีนางแบบได้ไหม หลังจากนั้นเลนก็ตอบคำถามของริมุรุอย่างไร้เดียงสา มันแพงมาก เธอได้ตอบแบบนั้น มันไม่ใช่เรื่องว่าเธอจะทำได้หรือไม่ แต่มันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย ริมุรุได้ถือถุงเงินเหรียญทองอย่างระมัดระวัง เลนเองก็ได้เก็บมันลงไปในกระเป๋าของเธออย่างรวดเร็ว โดยไม่ขยิกคิ้วเลย ยิ่งไปกว่านั้น เลนก็ยังคงพูดต่อไปว่า เหรียญทองเป็นสิ่งที่ไร้สาระสำหรับปีศาจ อย่างไรก็ตาม ฉันเคารพท่านริมุรุดังนั้น และอื่นๆอีกมากมาย ตัวของริมุรุก็คิดอยู่ว่าตนเองนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของสงครามเศรษฐกิจวิทยาชั้นสูงเท่านั้น ดังนั้นริมุรุจึงได้ถามเลนอีกว่า เธอต้องการอะไร ริมุรุได้กดต่อไป แต่ในใจของริมุรุชิเอลก็พูดว่า
มันไม่ได้ก้าวหน้าเลยและไม่มีอะไรบ่งบอกแม้แต่น้อยค่อนข้างจะเป็นทางตรง
ริมุรุเขาไม่ได้สนใจการบุกรุกของคนนอก และดำเนินการอภิปรายต่อไป คำตอบของเรนนั้นมันมีดังนี้ ฉันไม่ได้สนใจเรื่องคะแนน เธอได้ขอร้องริมุรุและมองมาที่ริมุรุด้วยสายตาที่ใสซื่อ จากนั้นสมมติว่ามันง่ายที่จะเอาชนะเธอ ริมุรุก็มีการประชุมส่วนตัวกับเลนอยู่หลายครั้ง หลังจากนั้นริมุรุก็กลายเป็นผู้อุปถัมภ์ของเลนและเริ่มต้นสนับสนุนเธอด้วยความพยายามทางด้านศิลปะ ถ้าชิเอลซังทำการบันทึกความทรงจำในสมองของริมุรุ ริมุรุก็คงจะไม่กระตือรือร้นกับมันมากนัก อย่างไรก็ตาม เนื่องจากชิเอลไม่ได้ให้ความร่วมมือในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ริมุรุก็เลยหาทางผ่านไปด้วยความสามารถการวาดภาพของเลน แต่ชิเอลก็เหมือนว่าจะบ่นอะไรบางอย่าง ในตอนนั้นริมุรุคิดว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงดังชี้อย่างไม่พอใจจากชิเอล แต่คงจะคิดไปเองต้องเป็นจินตนาการของตนเองแน่ๆริมุรุเขารู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย คงจะเป็นประสาทหลอนทางหูแน่ๆ เพราะริมุรุไม่มีความรู้สึกสำนึกผิด และชิเอลก็พูดอีกว่า
ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงใช้ภาพเปลือยเป็นบรรทัดฐาน
พอได้ฟังคำถามของชิเอล ริมุรุก็ตอบว่า ไม่มีทางชิเอลจัง ไม่มีทางที่สิ่งที่ชิเอลจังจะไม่รู้ว่ามีอยู่ในโลกนี้ มันต้องเป็นแค่จินตนาการของริมุรุเท่านั้น และแล้วเรื่องราวเองก็จบลง ด้วยเหตุนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเรนกับริมุรุจึงได้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และตอนนี้เธอเองก็ทำงานให้กับริมุรุในฐานะผู้ทำงานร่วมกันจากภายนอก และเป็นเรื่องปกติที่กีเองจะสงสัย แต่ริมุรุก็ไม่ได้ติดค้างคำอธิบายใดๆกับกี และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ริมุรุตอบเขาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ตอนนี้ไม่ใช่เวลา นี่เป็นเหตุฉุกเฉิน ดังนั้นมาที่นี่โดยเร็วที่สุด จากที่กล่าวมาริมุรุก็ได้จบจิตสื่อสารกับกี และริมุรุได้คิดในใจว่า เพราะว่าที่ฉันขอให้เรนได้ทำภาพเปลือยของฮิราตะยังไม่เสร็จ ฉันจะไม่ปล่อยให้โลกใบนี้ต้องถูกทำลาย ก่อนที่จะได้เห็นมัน ริมุรุได้สาบานอีกครั้งว่า จะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะวิกฤตในครั้งนี้ ไม่แปลกใจที่ริมุรุอยากจะเห็นภาพเปลือยของฮิราตะ เพราะว่าทุกครั้งที่ฮิราตะมา ริมุรุก็ไม่เคยได้เข้าแช่ออนเซ็นกับเธอเลย นั่นจึงเกิดแรงบันดาลใจของริมุรุ และสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า